ธงชาติและเพลงชาติไทยเป็นสัญ,ญลักษณ์ของความเป็นไทยเราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติด้วยความภาคภูมิใจในเอกราชและความเสียสละของบรรพบุรุษไทย สมบแต่ถือรบไม่คราดเอตราจะไม่ให้ใครคุ้มที่สลักเลือกผูายเป็นสอน่องมาเลยอลุประ